อ้าวเอาอีกแล้วครับ พันเป็นจุ่มอีกแล้ว ปลาอะไรนี่ แต่ว่านิ่งนิ่ง มาดูกันครับ มีดินเลย เอ้า กินแต่หลังอยู่นี่ ผู้ใหญ่ด้วยนี่แอบดูผลงานอีกเลย
โอ้ มีปลาเขามี อู้
ปลาดุกนะปลาดุกนำเสนอปลาดุกอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
ตัวยังใหญ่
ผมเห็นนางหนาซีดเมื่อเมื่อคืนนี่ <laughs> โอ้มากูหนากูตาได้รอบเช้าครับ แน่นอนจริงๆผมว่าแต่มดจะเหี่ยว100%แล้วดิ โอ้
เบ็ดหมามันทำงานช้า
<laughs>
สวัสดีครับท้องไร่ปลายนาพาเพลิน วันนี้ก็มาหากินข้าวทุ่งนอนนากันคือเก่าครับใส่เบ็ดกันอีกแล้ว มีโอกาสมาเยือนหมายพานโทนบ้างครับวันนี้ มากันสองคนคือเก่าครับ ตอนนี้พานโทนก็เตรียมตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ
นั่งลงพอได้ริม
เขาหมายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
พระ
หยุดงานก็ไม่ได้ไปไหนก็ หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม พอได้ ลดค่าใช้จ่ายให้ครอบครัวก็เอาแล้วครับ
นี่แหละครับสภาพหมายของเรา ทุ่งนาโล่งๆเลยครับ ใส่ได้สบายเลยวันนี้ วันนี้ก็มากระเบ็ดชุดเดิมครับ90 คัน 90 หลัง แล้วก็ เหยื่อฮวกเหมือนเดิมครับ กำลังหมานเลยครับช่วงนี้เหยื่อฮวก ไปเริ่มใส่กันเลยครับผม หมายของเราวันนี้ ลกมากครับใส่ยาก เบรกใส่ยากมาก หมายเรายังลกเลย ใส่ยากพอสมควรครับวันนี้ หมายปราบเซียนเลย <laughs> ใส่มาจนจะค่ำเลย เบ็ดก็ยังเหลือตั้งมากครับ รกมากครับ เราก็พยายามแหวก ใส่ข้างๆคันนาเหมือนที่ FC บอกด้วย ก็เลยต้องแหวกยากนิดนึงครับ ยาก็หนาครับ ถือว่าใส่ยากเลยวันนี้ ไปเดี๋ยวใส่กันต่อไปเรื่อยๆครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ดึกเลย น่าจะ ทุ่มกว่าๆแล้วครับนี่มืดตึบเลย ไป เดี๋ยวเรายามเบ็ดกลับไปครับ ไปหาพานโทนไม่รู้เสร็จหรือยัง ไปครับผม เรายามเบ็ดมาก็เป็นทรงที่เงียบๆครับวันนี้ เหยื่อก็ไม่ค่อยหมด อ้าว คันนี้มีอาการอยู่ครับ อุ้ยช่อนน้อยครับ อุ้ยช่อนน้อย พอได้เก็บครับเต็มเลข พานโทนใส่เบ็ดเสร็จกลับมาแล้วครับ ได้ยามไหมครับ
พยายามมาอยู่แต่ว่า ปลาเบ็ดมีตัวน้อยๆตัวเดียว ได้แต่ปลาฉมวก นี่ปลาเบ็ด นี่สำนี่แหละปลาเบ็ดนี่
คือกันเนี่ยมันก็ได้ใส่ซ้ำนี่
<laughs> นี่แต่มูนี้มีแต่ปลาแทงเอานี่
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่
นั่นแหละ
งามดิน
นี่ว่าจะมาต้มหม้อปลาร้าเลยนี่
มา หมอปลาเนาะ
ครับ พอดีเห็นผัก หูปลาช่อนก็เลยเก็บมา
เก็บผักมาด้วย
เก็บผักหูปลาช่อนมาด้วย พอได้จิ้ม
อร่อยเลยวันนี้
อ้าว
เอา กำลังจะทำกับข้าวกันแล้วครับเสียงฝนมาชูเลย เก็บของแทบไม่ทันครับ นี่ จะได้อะไรกินข้าวกันที่นี่ นี่เก็บของหมดเลย มาเดี๋ยวรอดูฝนสักครู่ก่อนครับ สำนี้นะครับกับข้าวเราวันนี้ ทั้งฝนตก ทั้งพริกก็หมด อะไรก็ไม่เป็นใจเลยครับ หาฟืนก่อไฟก็ไม่ได้ทำกับข้าวก็ไม่ได้ครับ มีซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้แหละครับวันนี้ ง่ายๆครับอยู่ทุ่งอยู่นา ไปกินข้าวด้วยกันครับผม
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานนี่ ต้องพิธีรีตองดอกมา ไม่มีอะไรกินดอกวันนี้มีแต่ปลาจอมนี่แหละมาเด้อพี่น้อง FC ทั้งสองช่องเลยครับ ใจจริงก็ไม่อยากเรียกดอกไม่มีกับข้าวสู่พี่น้องกินครับ <laughs> มีแต่ปลาจอมนี่แหละมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
ฝนก็ยังไม่หยุดเลย
กินเพื่อให้นักๆท้องจักนิดนี่ครับเวลาหนึ่งนี่ ว้า เอาท่าดีแล้วเด้เนี่ย ปลาจอมเด้อไม่ใจแกงมั้นะ ตักเอาตักเอา
ต้นน้ำ
ต้นน้ำเนี่ย พอได้อยู่เลยล่ะ เค็มๆก่อยๆอร่อยดีคือเก่าแหละ ไม่หมดง่ายหรอก ฝนเพิ่มน้ำมาเรื่อย
ฝนตก ยิบพิษนะมัน
<laughs> เมื่อยสะเดาก็กินได้ต่อเลย
มันตุยเลย
<laughs> เอาวะลองดูอะ นี่แหละพี่น้อง ที่มาของคำว่าอร่อยหม้อร้อง ไงเราปานต้น
อยู่บ้านไม่ได้กินนะแบบนี้
นึกถึงปลากระป๋องใช้ไรเลยวะ เนาะ เฮ้ยปลาใช้ไรมานี่มีประโยชน์เลยเด้มีปลากระป๋องติดมาเลยเด้นี่ <laughs> ได้กินก็ว่าปลากระป๋องเลยเด้
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ ฝนก็ยังไม่หยุดเลย ยัง ละลืมละลืมอยู่เลยครับ ไป พยายามเบ็ดกันครับ จะมีแต้มมีตัวให้ พอได้ลุ้นไหมครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว อ้าวเอ้าหลุดหลุดหลุดเอ้าไปเลย เฮ้ย ไปแล้วครับหลุดแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นคันใหม่ครับ ยามเบ็ดมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ยัง หาแต้มไม่เจอครับ แต่ก็เหยื่อหมดหลายคันอยู่ครับเปลี่ยนเหยื่อไว้ ก็อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยแหละครับ ฝนตกทีไรก็ จะเป็นลักษณะนี้แหละ ปลาก็จะไม่ค่อยกินเบ็ดครับ ยังไงก็คงมาลุ้นความหมานรอบเช้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของพานโทน ไม่รู้แกเสร็จหรือยังครับ ไปครับผม พานโทนมาเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงบ้าง
เจ็บคู่เลยวะเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อย ปลาดุกเดี๋ยวปลาดุกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ โอ้สำนั่นแหละ
นี่ดีนี่ ไม่คือแต่ผมด้วยนี่
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหมายนี่ไม่ไหว
ให้ปลาไปกินฝั่งผมเด้อ
โอ้ น้ำตาจะไหลเลยไหวนี่ <laughs> สะบุกสะบูดยังไม่พอป๋าไม่กินเบ็ดอีกโอ้แย่
ได้กินเขาก็หัวหอมอีกโอ้
<laughs>
อยู่บ้านไม่ได้กินเด้เมนูแบบนี้
วายไม่เหลือแล้ว
ไปนอนในรถเลยเนาะวันนี้
นอนในรถ ผูกเปลตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปเต็นคุม
โอเค ขออนุญาตพักผ่อนก่อนครับผม ค่อยมาลุ้นความหมานกันต่อรอบเช้าครับ
ยังจะหมานอีกเหรอ
<laughs> เผื่อปลากินรอบเช้าครับ
เดี๋ยวมันฟุก
เช้าแล้วครับ ได้เวลาไปกู้เบ็ดกันแล้ว รอบเช้าจะมีตัวไหมเนาะเมื่อคืนก็ไม่ได้ เก็บมาจากเต็มครับ เปลี่ยนแต่เหยื่อ ปลาไม่มีเลยฝนตกด้วยครับ ปลาก็เลยยังไม่กินเบ็ด ไป ไปรุ่นรอบเช้าครับ ข้างหน้ามีเสียงตีครับ ก็ เขายวบยาบยวบยาบอยู่นู่น ไปดูกันครับ แรงซะด้วย ดิ้นแรงอยู่นะปลาอะไรนี่ พันเขาก็เขาเป็นจุ่มเลย ปลาอะไร อ้าว อ้าวยังอยู่ยังอยู่ มา เดี๋ยวมันจะขาดครับคอเข่าเขาจะขาด อุ้ยช่อน ใส่สวยอยู่ครับอ้วนปึกเลย พอได้เก็บครับเต็มแรกของเรา โอ้ย โอ้ย เต็มกำเปี้ยครับ ใส่สวยอยู่ อ้าวเอาอีกแล้วครับ พันเป็นจุ่มอีกแล้ว ปลาอะไรนี่ แต่ว่านิ่งนิ่ง มาดูกันครับ มีดินเลย เอ้า กินแต่หลังอยู่นี่ ผู้ใหญ่เด้นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไหนล่ะ ว่าแล้วครับมันต้องกินรอบเช้า นี่ ใหญ่อยู่ ไป ตรงนี้คันเบ็ดหายไปไหน เอ้านี่ จมน้ำอยู่นี่ครับ ปลาอะไรนี่ เว้ย ไม่ใช่ปลานี่ ไหนโอ้ มาแล้วไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้โห อ้าวแต่ว่าตุยแล้วครับ อู้ตัวงามเลย เอาไปได้เก็บครับผม ปล่อยไว้ก่อนครับใส่นี่ เล็กเกิน ใส่ก้อยครับ โอ้ดึงแรงแท้ ปลาอะไรโอ้ปลาหมอหน่อย ปลาหมอน้อยคือดึงแรงแท้ มา เอ้าไม่ใช่ปลาช่อน โอ้ยมองยังไงเป็นปลาหมอ ปลาช่อนครับ ใส่ กำลังผสมครับ พอได้เก็บครับ เอ้า คันนี้มีอาการครับนี่ อยู่ไหมนี่ คันโค้งๆครับ โค้งๆอยู่ไหมนี่ เอ้ย อยู่ อู้ อู้ อะไร เฮ้ย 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 โอ้ตัวยังงามครับ ยังใหญ่เลย พอได้เก็บครับ พอได้ผสมไปเรื่อยๆ เป็นไงบ้างครับ นักหรือเปล่า
ต้องใส่ขากล้อง
<laughs>
<laughs> โอ้ย หมายนี่ สุดยอดจริงๆ ถ้ารอบเช้าไม่มีปลากินนะเสียด พี่น้องเลย ดีที่ว่ามาช่วยรอบเช้าครับผม ก็ยังพอได้มีกับข้าว ไปให้ครอบครัวกันอยู่ ถือว่าพอได้ครับ
ดูผลงานของผมครับ เมื่อคืนไม่ได้มาจักตัวครับ เกือบจะแย่ดีมาแก้นาได้ตอนเช้าครับ ปลากินรอบเช้าเมื่อคืนก็อาจจะฝนตกด้วยแหละครับปลาก็เลยไม่กินเบ็ด เงียบดูผลงานอีกเลย
โอ้ มีปลาเขามี อู้
ปลาดุกนะปลาดุกนำเสนอปลาดุกอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
ตัวยังใหญ่
ผมเห็นนางหนาซีดเมื่อเมื่อคืนนี่ <laughs> โอ้มากูหนากูตาได้รอบเช้าครับ แน่นอนจริงๆผมว่าแต่หมอจะเหี่ยว100%แล้วดิ โอ้
เบ็ดหมามันทำงานช้า
<laughs> ยอมรับ
นี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับ ยังไงก็ฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจครับผมให้ พวกเราด้วยนะครับทั้งนางรองพอได้ริม
ขอบคุณครับ
และก็ท้องไร่ปลายนาพาเพลิน สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
หมานคือเก่าพี่น้อง